ในปี 2025 นี้โลกของเทคโนโลยีทางการทหารต้องสะเทือนอีกครั้ง เมื่อประเทศไทยได้เผยโฉมรถถังต้นแบบรุ่นใหม่ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากศิลปะการต่อสู้โบราณของไทยอย่าง Krabi-Krabong ภายใต้ชื่อว่า Krabi-Krabong Fury 2025 หรือในชื่อภาษาไทยว่า Krabi-Krabong Fury ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างศิลปะสงครามไทยดั้งเดิมเข้ากับเทคโนโลยีการรบสมัยใหม่ได้อย่างทรงพลังและสง่างามที่สุดเท่าที่กองทัพไทยเคยสร้างมา Krabi-Krabong Fury 2025 ไม่ใช่เพียงแค่ชื่อเท่ๆ หรือการโปรโมทอาวุธใหม่ของชาติ แต่เป็นผลงานที่สะท้อนให้เห็นถึงจิตวิญญาณของนักรบไทยในยุคโบราณ ถูกถ่ายทอดผ่านการออกแบบทางวิศวกรรมขั้นสูงที่เน้นการรุกเร็ว ตอบสนองไวคล่องตัวและมีพลังทำลายสูงระดับแนวหน้าของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การออกแบบรถถังรุ่นนี้จึงเปรียบเสมือนดาบคู่ในมือของนักรบ Krabi-Krabong พร้อมฟาดฟันทุกสนามรบด้วยศักยภาพที่น่าตื่นตะลึง สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของ Krabi-Krabong Fury คือระบบปืนใหญ่หลักขนาด 130 มิลลิเมตร ที่ได้รับการพัฒนาให้สามารถยิงกระสุนความเร็วสูงแบบ hypervelocity ได้อย่างแม่นยำภายในระยะไกลถึง 6 กิโลเมตร พร้อมระบบป้อนกระสุนอัตโนมัติที่ลดภาระลูกเรือและเพิ่มอัตราการยิงต่อเนื่องได้อย่างเหลือเชื่อ กระสุนแต่ละนัดสามารถทะลุเกราะของรถถังหลักจากยุโรปและตะวันออกกลางได้สบายๆ นอกจากนี้ยังสามารถเลือกใช้งานกระสุนระเบิดแรงดันสูงเพื่อตอบโต้เป้าหมายที่ไม่ใช่รถเกราะได้อย่างยืดหยุ่น ในด้านเครื่องยนต์ Krabi-Krabong Fury ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ขนาด 1,500 แรงม้ารองรับการเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 40 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเวลาไม่ถึง 8 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถถังหนัก น้ำหนักตัวของรถถังอยู่ที่ประมาณ 54 ตันถือว่าเบากว่ารถถังหลักทั่วไปในระดับเดียวกัน ส่งผลให้สามารถเข้าถึงสนามรบหลากหลายสภาพพื้นดินของประเทศไทยได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นป่าดิบเขาพื้นที่ราบหรือเขตชายแดนที่ยากต่อการเข้าถึง นอกจากเครื่องยนต์ที่ทรงพลังแล้ว ระบบช่วงล่างยังใช้แบบ Hydro Pneumatic Suspension ที่สามารถปรับระดับความสูงต่ำของตัวถังได้แบบเรียลไทม์ช่วยให้ Krabi-Krabong Fury สามารถหลบหลีกการโจมตีในแนวราบ และปรับตัวให้เหมาะสมกับภูมิประเทศแบบต่างๆ ได้อย่างชาญฉลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาพภูมิประเทศไทยที่มีทั้งภูเขา หนองน้ำและป่ารกชัฏซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญของรถถังในยุคก่อน ระบบเกราะของ Krabi-Krabong Fury นับว่าอยู่ในระดับแนวหน้าของอาเซียน ด้วยการใช้เกราะผสมระหว่างเซรามิกไทเทเนียมแบบ modular ที่สามารถถอดเปลี่ยนหรือซ่อมแซมได้อย่างง่ายดาย พร้อมการติดตั้งระบบเกราะปฏิกิริยาเชิงรุก Active Protection System APS แบบรอบทิศทางซึ่งสามารถตรวจจับและทำลายกระสุนต่อต้านรถถังก่อนจะกระทบตัวรถจริง ระบบนี้สามารถสกัดขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถัง ATGM รุ่นล่าสุดจากประเทศชั้นนำได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกหนึ่งจุดเด่นที่ควรกล่าวถึงคือระบบการควบคุมการรบอัจฉริยะแบบกระบี่ AI Tactical Core ซึ่งพัฒนาโดยวิศวกรไทยผสมผสานกับ AI จากภาคเอกชนชั้นนำทำให้รถถังสามารถประเมินสถานการณ์ในสนามรบ วิเคราะห์ทิศทางการโจมตีและเลือกเป้าหมายด้วยระบบอัตโนมัติได้อย่างแม่นยำ ลูกเรือสามารถรับข้อมูลผ่านหน้าจอ HUD แบบ 360 องศาภายในตัวรถ ซึ่งแสดงภาพจากกล้องอินฟราเรด กล้องกลางคืน และกล้องเลเซอร์วัดระยะความแม่นยำสูงที่ติดตั้งไว้รอบคัน ในเรื่องของลูกเรือ Krabi-Krabong Fury ได้รับการออกแบบให้มีลูกเรือเพียง 3 นายเท่านั้น ได้แก่พลขับพลยิง และผู้บัญชาการโดยไม่มีพลโหลดกระสุนเพราะมีระบบ autoloader อัตโนมัติซึ่งช่วยให้การปฏิบัติงานในสนามรบราบรื่น และลดภาระความเครียดจากการรบที่ยาวนานได้อย่างมาก ภายในห้องโดยสารของรถถังถูกออกแบบให้มีความสะดวกสบายในระดับหนึ่ง โดยติดตั้งระบบควบคุมอุณหภูมิระบบกรองอากาศและป้องกันสารเคมีชีวภาพ CBRN Protection รวมถึงระบบแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าเมื่อพบการล็อกเป้าหมายด้วยเรดาร์หรือเลเซอร์ นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมผ่านจอสัมผัสที่ช่วยให้ลูกเรือสามารถเปลี่ยนโหมดการรบหรือควบคุมอุปกรณ์ต่างๆได้เพียงปลายนิ้ว อีกจุดเด่นที่ควรยกย่องคือการออกแบบภายนอกที่มีความโดดเด่นและสง่างามมาก ตัวถังรถถูกออกแบบให้ดูคล้าย กระบี่ และ ดาบสองคม โดยเฉพาะบริเวณด้านหน้าที่มีรูปทรงลาดต่ำคล้ายใบดาบ ใช้สีหลักเป็นสีดำด้านผสมทองแดงแดง ให้ความรู้สึกดุดันและทรงพลังโดยมีการพ่นลวดลายเฉพาะของ ครุฑพยอง ไว้ที่ด้านข้างเพื่อสื่อถึงความเป็นไทยและความกล้าหาญในแบบนักรบ ในแง่ขององค์การใช้งานจริงกองทัพไทยได้มีแผนการทดสอบ Krabi-Krabong Fury ในสภาพสนามจริงหลากหลายรูปแบบทั้งในพื้นที่ป่าภาคเหนือทะเลทรายเทียมในภาคตะวันออกและเขตชายแดนใกล้แม่น้ำโขงโดยผลการทดสอบเบื้องต้นได้รับรายงานว่าสามารถทำงานได้เกินความคาดหมาย ทั้งในด้านพลังเครื่องยนต์การควบคุมปืนและความเสถียรของระบบอิเล็กทรอนิกส์จึงไม่น่าแปลกใจที่รัฐบาลจะอนุมัติงบประมาณในการจัดซื้อเพิ่มสำหรับใช้กับหน่วยยานเกราะพิเศษของไทยโดยตรง นอกจากการใช้งานภายในประเทศ Krabi-Krabong Fury ยังถูกพูดถึงในวงการอุตสาหกรรมอาวุธระดับโลก ว่าอาจเป็นรถถังส่งออกของไทยในอนาคต โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านที่มีสภาพภูมิประเทศใกล้เคียงกับไทย เช่นมาเลเซียอินโดนีเซีย หรือฟิลิปปินส์ที่กำลังมองหารถถังรุ่นใหม่ที่สามารถปรับตัวในสภาพแวดล้อมแบบเขตร้อนได้ดี และยังคุ้มค่ากับงบประมาณ การที่ประเทศไทยสามารถออกแบบและสร้างรถถังที่มีประสิทธิภาพสูงระดับนี้ได้เอง นับว่าเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศในภูมิภาค เป็นเครื่องยืนยันว่าคนไทยมีศักยภาพไม่แพ้ชาติใดในโลก และสามารถสร้างผลงานระดับโลกที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตนได้อย่างน่าภาคภูมิใจ สุดท้าย Krabi-Krabong Fury 2025 ไม่ใช่แค่รถถังแต่เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ ภูมิปัญญาและเทคโนโลยีที่ผสานจิตวิญญาณไทยเข้าไว้ด้วยกันได้อย่างแนบเนียน มันแสดงถึงการต่อยอดจากรากเหง้าวัฒนธรรมสู่พลังรบแห่งอนาคต ที่ไม่เพียงแค่สู้เพื่อชาติแต่ยังประกาศให้โลกรู้ว่าไทยพร้อมก้าวสู่เวทีผู้นำด้านอาวุธยุทธภัณฑ์ในยุคดิจิทัลแล้วจริงๆ และทั้งหมดนี้คือบทวิเคราะห์จากทีมงาน Drive Studio Updater หากคุณชื่นชอบบทความนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเทคโนโลยีล้ำสมัยและอาวุธลับระดับตำนานจากทั่วโลก เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ